คำเตือนคลิปนี้ไม่มีคำเตือนหรอกว้ายเพราะเนื้อหาไม่ได้รุนแรงอะไรขนาดนั้นใครจะดูก็ได้ดูเลยแล้วก็เรียกเพื่อนมาดูแล้วก็จะเยี่ยมมากเลยอย่าลืมนะ สำหรับใครที่ยังไม่กดแจ้งเตือนกดติดตามแล้วก็ไปกดกระดิ่งตรงนี้ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันเลย และก็ขอสวัสดีน้องๆชาวอีสานมักหมวสุภูสุคนด้วยนะครับผมวันนี้พี่ก็มีนี่เลยครับผมขนมปังอีกตามเช่นเคยนะครับกับเจ้าประทัดลูกบอลนะเดี๋ยววันนี้เราจะทำการทดลองเนี่ยเอาเจ้าดินปืนในลูกประทัดเนี่ยใส่ไปในขนมปังแล้วก็จะใช้ดอกไม้ไฟเป็นตัวนำจุดนะครับเดี๋ยวมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปเริ่มทดลองกันเลยครับผมไปชมกันเลย โอเคหลังจากนั้นเราก็จะทำการ เอาขนมปังที่มันอยู่ในนี้ออกก่อนนะครับน้องๆนี่เห็นไหมเอาออกเลยครับขุดเหมือนขุดหลุมให้มันนะฮะนี่ดูนี่สิเราจะไม่จุดแบบว่าใส่ไปเป็นหน่วยนะเราก็จะจุดแบบว่าใส่ดินปืนลงไปดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะมันจะสามารถจุดแล้วเป็นประทัดขนมปังได้ไหมนะ โอเค <laughs> โอเคคลิปนี้ไม่ได้สื่อถึงความรุนแรงนะครับผมน้องๆท่านใดที่ดูอยู่ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับหรือผู้ปกครองท่านใดที่เห็นลูกเห็นหลานดูผมอยู่ก็สามารถแนะนำได้นะว่ามันไม่ดีผมก็ไม่เคยบอกให้ใครไปเล่นตามผมนะโอเคหลังจากนั้นเราก็จะเทมันลงไปเลยครับผม เทใส่ขนมปังนะเดี๋ยวพี่ขอปรับกล้องใหม่ก่อนนะ ปึ๊บโอ้สวยงามไปเลยใช่ไหมล่ะโอเคนี่เห็นไหม หลังจากนั้นเราก็ใส่ไปเลย โอ้ดินปืนนะ โอเคทิ้งไป นี่คือหน้าตาของดินปืนนะครับที่ใส่ลงไปนะฮะ โอ้ความพิเรนของพี่มาอีกแล้วนะครับ นี่เป็นยังไง นี่แน่ใส่ไปเรื่อยๆเลยครับผมไม่ต้องไปซีเรียสมันครับผมวันนี้อยู่กับพี่ทั้งวัน โอ้พี่โคตรดีใจเลยนะว่าพี่จะผ่านกฎ YouTube แล้วนะ เหลือไปเท่าไหร่แล้ว ใส่ไปเรื่อยๆเลยครับนี่ เราจะใส่ไปทั้งหมดหกลูกนะ นี่ลูกที่ห้าแล้วเนี่ย บางคนบอกว่าพี่เหมือนเสียงเหมือนพี่เต้มากเลย พี่พี่ไม่เหมือนเขาหรอกนะพี่คิดว่าพี่หล่อกว่า โอ้ ไอ้เจ้านี่มันเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่หาก่อนนะ เอ้า มันอยู่ไหนวะ ห้าขวบ อือหือ เคยลูกนี้ฟาวนะไม่เอา พี่หาที่แกะไม่เจอนะ โอเคแล้วนี่ก็คือลูกสุดท้ายนะครับมันคือใส่ไปห้าลูกครั้งแรกว่าจะใส่หกแต่ว่ามันไม่พอนะไอ้เมื่อกี้มันแกะไม่ได้ โอเค ใส่ลงไปเลย โอ้เห็นไหมครับโอ้ หลังจากนั้นเราก็จะเอาชนวนไว้ตรงนี้นะครับน้องๆเห็นไหม เห็นไหมครับเราจะเอาชนวนไว้ตรงนี้นะครับ เราก็จะปักไว้ตรงขนมปังนะ โอเค เฮ้ยตื่นเต้นจังเลย โอเคแล้วพี่ขอตั้งพี่ขอถอยกล้องนะแป๊บหนึ่งนะ เสร็จแล้วครับผมไปที่เรียบร้อยแล้วเราก็ขอถอยกล้องออกมา ให้มันอยู่ประมาณนี้นะเราจะดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ พร้อมแล้วน้องๆ <laughs> โอ้เพื่อนๆดูนี่สิ โอ้พร้อมแล้วเราก็จะจุดกันเลย เห็นไหมเห็นมือพี่ไหม ถอยขอถอยกล้องอีกสักหน่อยนะ ลึกอืม โอ้ติดแล้วครับผม ว้าว โอ้เมื่อกี้ขนมปังมันระเบิดนะครับผมเมื่อกี้พี่คิดพี่นึกว่ามันไม่ระเบิดนะ โอ้ โอเคเดี๋ยวเราไปชมใน slow motion กันเลยครับผมไปชมกันเลย โอ้ติดแล้วครับผม โอเคครับผมใน slow motion มันระเบิดรุนแรงมากเลยใช่ไหมล่ะ <laughs> โอ้สุดยอดไปเลยนะโอเค ในเมื่อมันระเบิดเสร็จแล้วพี่พาไปดูเศษซากของมันนะครับโอเคเราไปชมกันเลยครับผม นี่ก็คือเจ้าขนมปังที่พี่ได้ทำการใส่ดินปืนลงไปนะครับดูนี่สิดำปีกแล้วนะครับตามเช่นเคยนะครับโอ้โหเมื่อกี้พี่คิดว่ามันไม่ระเบิดนะโอ้โหสุดยอดไปเลยโอเคหากใครชอบการทดลองนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พี่ด้วย จบคลิปนี้แล้วพี่ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย วู้ทิ้งไปเลย